สวัสดีค่ะ สมาชิกกลุ่มเรารักเลขทุกท่าน ทุกท่านที่อยู่ใน YouTube ช่องอาจารย์หน่องทีวี และ เอฟ ซี อาจารย์หน่องทุกๆคนนะคะ วันนี้ตรงกับวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สีมงคลวันนี้นะคะ จะมีสีดำ สีฟ้า และสีขาว สำหรับไพ่เสี่ยงทายประจำวันนี้นะคะ ได้ไพ่หมายเลข สิบห้า ค่ะ ไพ่เดวิล นะคะ กับไพ่หมายเลข สิบเอ็ด ค่ะ ก็คือไพ่ Justice นะ วันนี้นะคะ ทุกท่านถ้าจะเสริมดวงให้ทำบุญกับคนพิการ คนตาบอด นะคะ เป็นการเสริมดวงคุณในวันนี้ สำหรับเลขเด่นหน้าไพ่ประจำวันนี้ หนึ่งห้าหกสองแปดเก้าเจ็ด หนึ่งห้าหกสองแปดเก้าเจ็ด เป็นเลขเด่นหน้าไพ่ประจำวันนี้ค่ะ ต่อไปค่ะ ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ ดาวหนึ่งคือดาวอาทิตย์ นะฮะ กำลังหก วันนี้คนวันอาทิตย์ได้ไพ่เสี่ยงทายหมายเลขสิบเก้าค่ะ นะ ไพ่เดอะซัน กับไพ่หมายเลขสี่ค่ะ ไพ่จักรพรรดิ นะคะ หรือ The Emperor ดังนั้นวันนี้สื่อของคนวันอาทิตย์นะคะ มาจากอายุพ่อ อายุปัจจุบันถ้าท่านยังอยู่ อายุสุดท้ายถ้าท่านไม่อยู่แล้ว แล้วนอกจากนี้ลูกหลานเด็กเล็กๆ อายุสองขวบสามขวบ นะฮะ ที่กำลังพูด หัดพูดนะ กำลังซน นะ ถามเลขจากเขาให้เขาหยิบเลขให้ เสริมดวงคนวันอาทิตย์วันนี้ ถ้าพ่อยังอยู่โอนเงินให้พ่อค่ะ ขอพรพ่อเป็นการเอาเคล็ด นะ เป็นการเปิดดวง หรือจะทำบุญกับเด็ก โรงพยาบาลเด็ก วัดพระบาทน้ำพุก็ได้ เลขสลิปสี่ตัวท้ายเงินโอนทำบุญ เลขสลิปสี่ตัวท้ายเงินโอนให้พ่อก็อาจเป็นสื่อให้กับคุณนะคะ สำหรับเลขเด่นหน้าไพ่ของท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ หนึ่งเก้าสี่สามแปด หนึ่งเก้าสี่สามแปด เป็นเลขเด่นหน้าไพ่ของคนวันอาทิตย์ในวันนี้ขอให้โชคดีนะคะ ต่อไปค่ะท่านที่เกิดในวันจันทร์ ดาวสองคือดาวจันทร์ นะคะกำลังสิบห้า นะคะวันนี้คนวันจันทร์ นะได้ไพ่เสี่ยงทายหมายเลขสาม นะ The Empress นะคะกับหมายเลขสิบแปด ไพ่ความฝัน นะช่วงนี้คนวันจันทร์จะฝันแม่นนะคะ นะฝันถึงใคร เนี่ยก็อายุคนนั้นหรือฝันถึงฝันถึงคนเสียชีวิตไปแล้วอย่าลืมทำบุญอุทิศบุญให้กับเขาด้วยนะคะ ฝันถึงน้องหมาน้องแมวที่เราเคยเลี้ยงแล้วเขาไม่อยู่แล้วก็อย่าลืมทำบุญให้กับเขาด้วยเขากำลังจะเปลี่ยนภพภูมินะคะ อืมและนอกจากนี้อายุแม่อายุปัจจุบันถ้าแม่ยังอยู่อายุสุดท้ายถ้าแม่ไม่อยู่แล้วนะคะ เสริมดวงของคนวันจันทร์ทำดีกับแม่ขอพรแม่โอนเงินให้แม่เป็นการเอาเคล็ด หรือถ้าแม่ไม่อยู่แล้วก็ทำบุญอุทิศบุญให้กับท่านเลขสลิปเงินโอนทำบุญเลขสลิปเงินโอนให้แม่ ก็อาจเป็นสื่อให้กับคุณในวันนี้สำหรับเลขเด่นหน้าไพ่ของคนวันจันทร์สามหนึ่งแปดห้าเก้า สามหนึ่งแปดห้าเก้า เป็นเลขเด่นหน้าไพ่ของคนวันจันทร์ในวันนี้ขอให้โชคดีนะคะ ต่อไปค่ะท่านที่เกิดในวันอังคาร นะฮะดาวสามคือดาวอังคาร กำลังแปดวันนี้คนวันอังคารได้ไพ่เสี่ยงทายหมายเลขยี่สิบ ไพ่จัสมินกับไพ่หมายเลขศูนย์ค่ะไพ่เดอะฟูล ดังนั้นวันนี้สื่อของคนวันอังคารมาจาก เลขที่บัตรคิวช่วงนี้ถ้าไปหาหมอก็เลขที่บัตรคิวรอหมอหรือรอรับยาหรือถ้าไปธนาคารวันนี้ก็เลขที่บัตรคิวธนาคาร นะคะหรือถ้าใครมีตาไข่ธูปตาไข่ถ้ามีกุมารเลขจากกุมารเป็นสื่อให้กับคนวันอังคารในวันนี้เสริมดวงคนวันอังคารทำบุญกับโรงพยาบาลนะฮะโรงพยาบาลที่คุณไปพบคุณหมอบ่อยๆก็ได้โรงพยาบาลเด็กโรงพยาบาลสงฆ์ก็ได้หรือจะทำบุญกับเด็กโรงพยาบาล วัดพระบาทน้ำพุก็ได้นะคะเลขสลิปสี่ตัวท้ายเงินโอนทำบุญก็อาจเป็นสื่อให้กับคุณ สำหรับเลขเด่นหน้าไพ่ของคนวันอังคาร สองศูนย์แปดหนึ่งเก้า สองศูนย์แปดหนึ่งเก้าเป็นเลขเด่นหน้าไพ่ของคนวันอังคารในวันนี้ขอให้โชคดีนะคะ ต่อไปค่ะท่านที่เกิดในวันพุธกลางวัน นะคะดาวสี่คือดาวพุธกลางวันกำลังสิบเจ็ด วันนี้คนพุธกลางวันได้ไพ่เสี่ยงทายหมายเลขเจ็ดค่ะ Chariot กับไพ่หมายเลขสิบสองค่ะคือ Hangman ดังนั้นวันนี้สื่อของคนพุธกลางวันมาจากทะเบียนรถค่ะรถที่คุณนั่งในวันนี้นะคะรถที่เป็นของคุณ นะคะคันสีขาวคันสีดำนะจะเด่นมากๆเลย นะคะถ้าไม่มีรถส่วนตัวรถรับจ้างรถประจำทางนะก็อาจเป็นสื่อให้กับคุณค่ะ หรือถ้าท่านใดมีบูชาแม่นางไม้แม่ตะเคียนแม่สำเภาทองและมีตัวเลขอยู่อันนั้นก็อาจเป็นสื่อให้กับคุณนะคะเสริมดวงคนวันพุธกลางวันนะคะร่วมบุญสร้าง ทางเข้าวัด ซื้อที่ดินถวายวัด นะคะเป็นการเสริมดวงคุณในวันนี้ เลขสลิปเงินโอนทำบุญก็อาจเป็นสื่อค่ะสำหรับเลขเด่นหน้าไพ่ของคนพุธกลางวัน เจ็ดหนึ่งสองแปดห้า เจ็ดหนึ่งสองแปดห้า เป็นเลขเด่นหน้าไพ่ของคนพุธกลางวันในวันนี้ขอให้โชคดีนะคะ ต่อไปค่ะท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืน นะฮะดาวแปดคือดาวพุธกลางคืนนะฮะกำลังสิบสอง วันนี้คนพุธกลางคืนได้ไพ่เสี่ยงทายหมายเลขสิบหกค่ะ Tower กับไพ่หมายเลขห้าค่ะ Hierophant หรือไพ่พระ ดังนั้นวันนี้สื่อของคนพุธกลางคืนนะฮะ มาจากบินเอ่อเลขสลิปเงินทำบุญต่างๆทำบุญกับวัดทำบุญกับโรงพยาบาลทำบุญกับบุญนิธิต่างๆนะฮะเลขสลิปสี่ตัวท้ายก็อาจเป็นสื่อเสริมดวงคนพุธกลางคืนถวายค่าน้ำค่าไฟวัดหรือทำบุญลงศพทำบุญผ้าห่อศพทำบุญกับมูลนิธิร่วมกตัญญูหรือปอเต็กตึงเลขสลิปสี่ตัวท้ายเงินโอนทำบุญก็อาจเป็นสื่อให้กับคุณค่ะสำหรับเลขเด่นหน้าไพ่ของคนพุธกลางคืนหนึ่งหกห้าเก้าแปด หนึ่งหกห้าเก้าแปดเป็นเลขเด่นหน้าไพ่ของคนพุธกลางคืนในวันนี้ขอให้โชคดีนะคะ ต่อไปค่ะท่านที่เกิดในวัน พฤหัส นะคะดาวห้าคือดาวพฤหัสนะคะ กำลังสิบเก้าวันนี้คนวันพฤหัสได้ไพ่เสี่ยงทายหมายเลขยี่สิบเอ็ด The World นะคะ กับไพ่หมายเลขหนึ่งค่ะ Magician ดังนั้นวันนี้สื่อของคนวันพฤหัสมาจากสองตัวท้ายสามตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่คุณใช้ติดต่องานเป็นประจำนะคะถ้าอยู่ใกล้คนท้องเลขจากคนท้องหรือถ้าคุณตั้งท้องอยู่อายุของคุณก็อาจเป็นสื่อในวันนี้เสริมดวงคนวันพฤหัสทำบุญกับคนท้องนะคะมูลนิธิแม่และเด็กก็ได้นะคะหรือจะร่วมบุญเอ่อเกี่ยวกับอุปกรณ์การเรียนนะคะให้กับโรงเรียนให้กับวัดนะคะที่เขามีการสอนอย่างอย่างเช่นวัดที่มีสอนสามเณรสอนพระ นะคะเลขสลิปสี่ตัวท้ายเงินโอนทำบุญก็อาจเป็นสื่อให้กับคุณค่ะสำหรับเลขเด่นหน้าไพ่ของคนวันพฤหัส สองหนึ่งสี่เจ็ดศูนย์ สองหนึ่งสี่เจ็ดศูนย์ เป็นเลขเด่นหน้าไพ่ของคนวันพฤหัสในวันนี้ขอให้โชคดีนะคะ ต่อไปค่ะท่านที่เกิดในวันศุกร์ นะดาวหกคือดาวศุกร์ กำลังยี่สิบเอ็ดวันนี้คนวันศุกร์ได้ไพ่เสี่ยงทายหมายเลขแปดนะฮะกับหมายเลขสอง ดังนั้นวันนี้สื่อของคนวันศุกร์มาจากสี่ตัวท้ายบัตรประชาชนเลขบัตรประจำตัวพนักงานในกรณีที่คุณเป็นพนักงานบริษัท นะเสริมดวงคนวันศุกร์ทำบุญกับมูลนิธิน้องหมาน้องแมวหรือไถ่ชีวิตโคกระบือ นะหรือจะสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิแผ่บุญให้กับเทวดาประจำตัวเจ้าที่เจ้าทาง นะคะบ้านที่คุณอยู่ร้านค้าที่คุณค้าขายหรือที่เลขที่ทำงานหรือ ออฟฟิศสำนักงานของคุณนะเป็นการเสริมดวงคุณในวันนี้ นะคะเลขสลิปสี่ตัวท้ายเงินโอนทำบุญก็อาจเป็นสื่อให้กับคุณค่ะ สำหรับเลขเด่นหน้าไพ่ของคนวันศุกร์นะคะ หกหนึ่งเจ็ดสี่สอง หกหนึ่งเจ็ดขอโทษค่ะของคนวันศุกร์นะคะแปดสองหนึ่งห้าเก้าขอโทษค่ะแปดสองหนึ่งห้าเก้าเป็นเลขเด่นหน้าไพ่ของคนวันศุกร์ในวันนี้ขอให้โชคดีนะคะ ต่อไปค่ะท่านที่เกิดในวันเสาร์อ่าวันเสาร์มาค่ะ ดาวเจ็ดคือดาวเสาร์กำลังสิบวันนี้คนวันเสาร์ได้ไพ่เสี่ยงทายหมายเลขหกค่ะ Lover กับหมายเลขสิบเจ็ดค่ะ Star ดังนั้นวันนี้สื่อของคนวันเสาร์นะฮะมาจากเลขที่บ้านเลขที่ห้อง เลขที่ที่คุณอยู่อาศัยเลขที่ร้านค้าที่คุณค้าขายเลขที่ที่ทำงานที่คุณทำงานอยู่กับอายุของคนที่คุณรักคุณพ่อคุณแม่สามีภรรยาลูกหลานใครก็ได้คนที่คุณรักมากที่สุดอายุของเขาเขาอาจเป็นสื่อให้กับคุณ เสริมดวงคนวันเสาร์นะคะทำบุญเกี่ยวกับน้ำถวายค่าน้ำค่าไฟวัด นะคะถวายน้ำให้กับพระสงฆ์เปลี่ยนน้ำเปลี่ยนดอกไม้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณบูชาอยู่ นะคะ เลขสลิปเงินโอนทำบุญเป็นสื่อด้วยนะคะ สำหรับเลขเด่นหน้าไพ่ของคนวันเสาร์ หกหนึ่งเจ็ดสี่สอง หกหนึ่งเจ็ดสี่สองเป็นเลขเด่นหน้าไพ่ของคนวันเสาร์ในวันนี้ขอให้โชคดีนะคะ สำหรับเลขเด่นเย็นนี้วันนี้มีสองชุดนะคะวันนี้เป็นวันพุธเนาะ เออชุดที่หนึ่งใช้ตอนห้าโมงครึ่ง หกโมงครึ่งและหนึ่งทุ่มครึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สี่ หก เจ็ดเก้า ศูนย์หนึ่งสี่หกเจ็ดเก้า เป็นเลขเด่นเย็นนี้ชุดที่หนึ่งนะคะ ส่วนเลขเด่นเย็นนี้ชุดที่สองใช้ตอนสองทุ่มสองทุ่มครึ่งนะคะ ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าแปด ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าแปด เป็นเลขเด่นเย็นนี้ชุดที่สอง นะคะเอาละวันนี้อาจารย์หน่องขออวยพรทุกท่านขอให้โชคดี เดี๋ยวประมาณ ก่อนเที่ยงนะคะ เราเจอกันคนทั้งสิบสองราศี นะงวดวันที่หนึ่งเมษายนดวงใครปังดวงใครเฮง นะคะ รอนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ประกาศแล้วก็เดี๋ยวเราคุยเราเจอกัน เอาละวันนี้นะคะ ปังปังเฮงเฮงกันทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ